Hello, my friend on the world. How are you today? I'm fine. I'm fine. Thank you very much, my friend. Nice to meet you. Thank you for come enjoy watching my video. Please, when you come, not forget to comment for I can go see you. Okay, my friend. <laughs> มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาหาที่แตกเย็นยา เออวันนี้เอาเว้าพื้นนั่นเมียฝรั่งพาผัวไปอยู่พัทยาเสียผัวซ้ำพี่น้องเอ้ยมาฟังเอา <laughs> ตั้งแต่ข่อยเฮ็ดบ่ายอยู่นะคะข่อยจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะจ๊ะใครอยากฟังเมืองรันยาโอ๊ยกูมาจะมาแย่กู เออฟังให้แน่พอมีแห้งใจนิ้วนะก็อย่าลืมพี่น้องเก่าน่ะ พี่น้องไม่มาแล้วก็ตั้งเลยเด้อครูถังกะละมังหมอนิ้วแรงใจน่ะข่อยได้บ่ต้องเสียเวลาไปนะจ๊ะ <laughs> ข่อยว่าอยากไปแบบฟรีๆนะจ๊ะเออมาแล้วก็ให้กำลังใจไปเลยนะจ๊ะเอาจัดเลยดีกว่าพี่น้องว่ารำคาญอัญญาขนาดเลยต้องจำใจฟังให้มันจบนี่เออต้องจบเด้อพี่น้องเด้อข่อยไปจบทุกช่องเด้อขอบอกขอบอก คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน เมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย พ่อแม่ผัวรับเต็มที่ รับเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา ก่อนไปใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่าประกันนายหน้า พอได้เหินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย เสียใจเดอกเพแตกแรงพี่พ่อหน้ากันแกล้ง กันแกล้งให้เมียเศร้าเกาหมองพ่อแม่น้องห้องไล่เมียหนีสร้างฝรั่งอับปีไล่หนีถูกแรงเศร้า แค่ไม่ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมีย เรื่องในเสียก็ว่าแต่เมียฝรั่ง สิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้ เมียฝรั่งไม่ได้ชั่วทุกคน ที่เขาชั่วเนื่องผัวฝรั่งไม่ให้ตังค์คอยตั้งตาไม่เห็นเขามาหาตน ทราบภายหลังแทบคลั่งในกระมน ว่าผัวของตนมีเมียน้อยอยู่พัทยา หูแล้วท้อ แล้วท้อแทบสิบ่ยังเหลือนี่คือหัวอกเมียแม่นบ่มีปลายหัว <laughs> ตายบ่เมียฝรั่งบาทนี่ <laughs> เขาญาติเอาแล้วผัวน่ะ เออ พอ <laughs> มาอีกแล้วไปพี่น้องเออรีดผ้าคือเก่าพี่น้องอุ้ยผ้าไหลเป่งเลย ทุกอาทิตย์อันยานี่ เออ อันสามตาก็รีดอยู่สามมือพี่น้องเขารีดผ้าบ่เก่งนะคะพี่น้อง เออ <coughs> งานหลายเวียกหลายจ้าพี่น้องจ้า อันแต่ว่าข่อยก็สิไปแต่ช่องที่มาคอมเมนต์ข่อยนะคะเพราะว่างานข่อยหลายนะคะพี่น้องเออทั้งรับลูกทั้งส่งลูกส่งเต้านะคะพี่น้องเออข่อยก็สิเว้าชีวิตประจำวันแน่เว้าพื้นคนแน่อันนั้นอันนี้นะคะ ตามภาษาของข่อยนะคะพี่น้องนะเออถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าถ้าบ่ใช่ทั้งสองอย่างก็เรื่องของเธอนะจ๊ะ แล้วแต่เธอนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกนิ้วแรงใจ ขอบคุณทุกระฆังแรงใจจ้าพี่น้องจ๋าหีบว่าวหีบว่าวกูทาฟังอยู่พนะพี่น้องว่าโอ๊ยกูมาอย่ามาแยกกูไปไปขึ้นหิ้งไปเลย <laughs> กูถวายกล้วยไปแล้วไปกินเลยนะจ๊ะ เออ สมัยคอยเขาเลี้ยงนะพี่น้องเนาะสมัยคอยเปิดบาร์อยู่นะฮะพี่น้องเออบาร์นี่ฝรั่งไว้เกษียณมันว่าล่ะพี่น้องเออประมาณ70นะฮะเพื่อนข่อยแหละนะฮะ ชื่อยันนะจ๊ะเออชื่อยันนะฮะเขาก็ซื้อบ้านนะฮะพี่น้องเออ พี่อัญญาอยู่วิลเลจ1นะฮะเขาอยู่วิลเลจ3นะจ๊ะอยู่หลังบาร์อัญญาเลยจ้ะพี่น้องจ๋านะฮะแกก็เมาทุกวันนะฮะเออเป็นลูกค้าประจำที่ร้านพี่อัญญาจ้ะพี่น้องเออ กินหลายดอกแล้วนะแต่ว่าเมาหมดมือหมดคำนะจ๊ะ ไอ้ที่ว่าบ่กินหลายอย่างตีไปกินบาร์อื่นเมามาแล้วนะฮะแต่ว่ามาฮอดข่อยนี่ต้องส่งกลับบ้านนะพี่น้องเนาะเออ บาร์นี่แล้วก็มาติดเด็กน้อยอยู่อั่น บาร์ข่อยมาละพี่น้องเออเด้อ มาติดเด็กน้อยอยู่บาร์ข่อยข่อยก็จักสิว่าจังใดเนาะงานคือเงินเงินคืองานเราเป็นเจ้าของร้านเราไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรนะฮะพี่น้องเออแล้วแต่ลูกค้านะฮะแล้วแต่ลูกน้องมันบ่ล่ะพี่น้องเออ ผู้หญิงทำงานบาร์ก็พี่น้องก็รู้ๆกันอยู่เนาะเงินคืองานงานคือเงินนะฮะเออ เมียฝรั่งก็ทำบาร์จนทำงานบาร์จนร่ำรวยนะฮะอยู่บ้านหลังละ10-20 ล้านนู่นแหละนะโกอินเตอร์มาถึงเมืองนอกนู่นแหละนะจ๊ะพี่น้องเออผู้เพิ่นโชคดีนะฮะเขาก็เลี้ยงลูกน้อง มาหลายศตวรรษมาหลายชีวิตด้วยกันนะฮะพี่น้องเออ15-16 ปีที่คอยทำบาร์มานั่นนะฮะพี่น้องเขาก็เลี้ยงลูกน้องคอย จนได้ดีมีผัวเลี้ยงมาทุกคนนะฮะพี่น้อง แต่ว่าบาร์คอยนะมันอยู่ในโซนในซอยนะฮะซึ่งหากินกับฝรั่งแพนชั่นนะจ๊ะไม่ใช่ฝรั่งทัวร์นะจ๊ะพี่น้องเออ ไอเรามันทุนน้อยก็ไม่กล้าไปเปิดที่ ในเมืองใช่ไหมพี่น้องกลัวโดนแปะเจียแล้วก็มีโลมีไฮเราก็ เลยแต่อยู่ในซอยน่ะเราหากินได้ทั้งปีนะเออมันบ่มีโลมีไฮเดี๋ยวพี่น้องหากินได้หมดปีหากินกับฝรั่งบ้านๆนะฮะพี่น้องเออ มานี่ พอยายยันนี่เออ แล้วก็มีเมียไทยนะฮะพี่น้องเออเมียก็ทันได้เฒ่านะฮะเออแต่เมียฝรั่งอ่ะพอมีผัวฝรั่งแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยจะแต่งตัวนะฮะพี่น้องเออเวลาอยู่บ้านเรานะพี่น้องนะแต่ง ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเป็นอีเพิงถือว่ากูเนี่ย มีผัวแล้วมีบ้านแล้วมีรถแล้วนะฮะเออ บานี่อันตรายแล้วพี่น้องที่จะพาผัวไป อยู่ในเมืองที่มีบาร์เบียร์หลายๆนะฮะถ้าอยู่ก็อยู่บ้านนอกไปเลยนี่เพียนยาวเว้าแล้วขอเตือนไว้ก่อนนะฮะพี่น้องเออไปอยู่บ้านเฮาเลยนะฮะตั้งจังหวัดไปเลยนะฮะพี่น้องเพราะว่า สิ่งเร้าใจสิ่งยั่วยวนมันเยอะนะฮะเจ้าของบาร์ก็ต้องหุบปากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นงานของเราใช่ไหมล่ะพี่น้องเออ บาร์นี่ อัน ผู้เมียนั่นก็เอาแต่เงินได้พี่น้อง อันแต่งงานจนมีลูกนำกันนะฮะ ลูกก็ประมาณ 7-8 ขวบนะฮะ เมียก็ใช่ย่อยนะฮะ ฝรั่งก็เลยเบื่อนะฮะ ปลาตัวเดียวก็เน่าไปทั้งหมดนะฮะคนทำบาร์เนี่ยนะ บาร์นี่ อัน ยามเมื่อคืนนี่ก็ปล่อยลูกถิ่มไว้ลูกเพิ่งจะ6 ขวบนะฮะพี่น้องย่าง7 ขวบนะฮะ ผัวก็ออกไปกินเหล้าเมียก็ออกไปเที่ยวเทคนะฮะพี่น้อง แล้วเวลาหาผัวว่าพ่อก็มาหาข่อย ทางเขาบ้าน ทางเขาบ้านแล้วจะไว้ใจบาข่อยมากนะฮะ <laughs> เชื่อใจว่าได้เชื่อใจว่าได้ดอกเด้อนะจ๊ะ <coughs> เพียนยาเห็นแฟนหนูไหม ยังไม่มาพี่ยันยาก็บอกแบบนี้นะ แต่ที่แท้อยู่ทั้งเทิงนะฮะพี่น้องทั้งเทิงห้องนะฮะกับอันเด็กน้อยนะฮะบานี้เมียนี่ก็ ถึงเที่ยวถึงกินนะฮะถึงเลี้ยงผู้ชายแน่นะฮะชอบเที่ยวคาราโอเกะมันบ่พี่น้องแล้วก็เอาแต่เงินนะฮะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าฝรั่งเขาไม่ดีนะพี่น้องนะแต่เขาทนไม่ไหวแล้วไงเขาก็จะหาทางออกทีเนี้ยพี่น้องนะ เขาก็มาปรึกษาพี่อัญญาเหมือนกันแหละว่า ฉันจะทำยังไงดีฉันมีลูกกับเขาบ้านก็ซื้อด้วยกันแต่ฉันซื้อในนามบริษัทนะ บ้านนี่มีปัญหาหรอพี่น้องบ้านนี่นะ ซื้อบ้านในนามบริษัทนะฮะ บ้านนี่อัน เรานี่เป็น เราทำงานเป็นผู้จัดการอยู่ธนาคารอยู่ฮอลแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นผู้จัดการได้กินเงินเกษียณแล้วนะฮะเราก็หน้าตาดีสูงนะฮะพี่น้องบัดนี้ผู้เมียนี่ก็มักเที่ยวมาละบัดนี้ แกก็อยู่แบบถาวรเลยนะพี่น้องนะก็อยู่กับเมียเนี่ยนะ เป็น อยู่หมู่บ้านโครงการ3เนี่ยประมาณ10 กว่าปีแล้วนะฮะ10 กว่าปีที่พี่อัญญารู้จักแกตั้งแต่เปิดบาร์แรกนะฮะพี่น้องบาร์นี่มาติดเด็กน้อยแม่ยิงบาร์ข่อยนะฮะแม่ยิงบาร์ข่อยก็แล้วแต่สิหายเอียงแบบนี้นะก็เอาอกเอาใจมันบ่ล่ะก็ทำงานใช่ไหมล่ะพี่น้องนะทีนี้ก็ แกก็ไปมีปัญหากับเมียแกนะฮะว่า เขาเที่ยวมากแล้วก็ขอเงินเยอะนะฮะ จุนเจือพี่น้องแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้จุนเจือพี่น้องดอกส่วนมากไปจุนเจือคาราโอเกะนะจ๊ะ <laughs> เลี้ยงผู้ชายนะพี่น้องเราจับได้บาทนี่นะฮะเราก็เอาคือกันพี่น้องนะ เรามาเอาผู้หญิงบาข่อยแล้วก็ไปขอหย่ากับ เมียเรานะฮะพี่น้องให้สลาบาทนี่พี่น้องนะ บ้านก็ในนามบริษัทนะ แกฟ้องแกได้บ้านนะคะพี่น้องเพราะว่าแกซื้อในชื่อบริษัทนะฮะ เมียไม่ได้นะคะพี่น้อง บ้านนะแต่ว่าเราก็ให้เงินส่วนหนึ่งไปอยู่นะฮะข่อยถึงบอกว่า ระวังแน่นะคะที่ไป อันพาผัวไปอยู่เมืองพัทยาก็ดีนะฮะพี่น้องนะฮะรู้จักแต่งตรงแต่งตัวให้มันทันสมัยบ้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะสังคมเมืองใหญ่ไว้ใจใครไม่ได้นะฮะแม้แต่ลูกแต่ผัว เพียงยาก็มาเล่าสู่ฟังแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหล่อนหมดอะไรบ้างกับผู้ชายนะฮะแต่ว่าคลิปต่อไปคอยสิเอาคลิปวันเกิดครอบครัวข่อยมาลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อข่อยกำลังตัดต่ออยู่ก็ขอบคุณทุกช่องแรงใจจ้าข่อยเว่าให้ฟังซ้ำนี้เจ้าก็ระวังไว้ให้ดีนะฮะถ้ามีผัวกับไปอยู่บ้านนอกเลยนะฮะบ่ต้องพาเขาเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวอันที่สังคมมันหลากหลายนะฮะในการแข่งแย่งชิงดีแม้แต่ผัวก็ไม่เหลือนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ขอเตือนไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าหลายคนเป็นเช่นนั้นนะจ๊ะแค่นี้จ้า see you in clip นะจ๊ะ love you love you bye bye เดี๋ยวมาเล่าใหม่นะ เดี๋ยวจะเล่าให้มันเลยนะ เออ ไปละบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้า